สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดรี่ค่ะ วันนี้นะคะธกสนะเตรียมปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน เพื่อผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุน สินเชื่อฉุกเฉินสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยวงเงินเนี่ยให้ถึง 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.10% ผ่อนชำระนาน 24 เดือน แล้วก็ปลอดชำระเงิน 6 เดือนแรกนะคะ โดยที่นะทางธกสเนี่ยได้มีการนะคะจะให้ลงทะเบียนออนไลน์เริ่มต้นก็คือวันที่ 15 เมษายนนี้ โดยทางธกสเนี่ยได้ปล่อยกู้ภายใต้กรอบวงเงินถึง 20,000 ล้านบาทโดยเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะมีการลงทะเบียนเนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียนผ่าน LINE ID ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันตอนท้าย ซึ่งนะคะวิธีการก็คือพอเราลงทะเบียนผ่าน LINE ID เสร็จเนี่ยเราก็รอการนัดหมายจากธกสซึ่งจะมีการส่ง SMS มาแล้วก็เริ่มทำสัญญากู้เงินตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไป หลังจากนั้นทางธกสก็จะแจ้งว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีผ่าน SMS ให้เรา โดยคุณสมบัติของผู้กู้เนี่ยก็ต้องมีอายุอยู่ที่ 20 ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย ไม่ต้องมีหลักประกันใดๆเลย แล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือน เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระอย่างเช่นนะเหมียวจะยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้า คนขับรถแท็กซี่มัคคุเทศก์หรือใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่เป็นอาชีพอิสระ แล้วก็มีที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลากู้แล้วเนี่ยต้องไม่เกิน 70 ปี โครงการเนี่ยจะสิ้นสุดก็คือวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ส่วนนะคะช่องทางในการที่เราจะ ลงทะเบียนเนี่ยของตัวธกสตัวนี้นะคะ เข้าไปที่แอดนะคะ เป็นตัวแอดแล้วก็ BAAC FAMILY อย่างที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ที่เหมียวเหมียวกำลังทำไว้ให้แล้วนะคะ ดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ เข้าไปที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ